สามอย่างธุรกิจในต่างแดนที่น่าสนใจ หากจะนึกถึงพลังของความเป็นไทยหรือซอฟต์พาวเวอร์ของไทย โอกาสทางธุรกิจในต่างประเทศโดยเฉพาะอเมริกาที่น่าสนใจก็คือ หนึ่ง ร้านอาหารไทย ร้านอาหารไทยนั้นตอนนี้นะครับทำกำไรได้มหาศาล คนที่เคยทำก็คืนทุนเร็วภายในสองปี บางคนที่มีใบอนุญาตขายเครื่องดื่มหรือแอลกอฮอล์ด้วยก็ยิ่งได้กำไรเร็วกว่าเดิมแต่มันขอยากมากครับร้านอาหารไทยเฉลี่ยก็ตกจานละสิบกว่าบาทขึ้นครับแล้วก็ธรรมเนียมการปฏิบัติในสหรัฐอเมริกาหรือต่างประเทศจะต้องให้ทิปนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับโอ้โหถ้าไม่มีตังค์ไม่กล้ากินนะเนี่ยเด็กเสิร์ฟก็มีรายได้ส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนพนักงานหลังร้านอะไรต่างๆก็เงินเดือนสูงรายได้สูงนะครับน่าสนใจครับ แต่อย่างไรก็ตามตอนนี้นะครับร้านอาหารใน อเมริกาหรือทั่วโลกประสบปัญหาวิกฤตของแรงงานครับสืบเนื่องมาจากพ่อครัวแม่ครัวเด็กเสิร์ฟเด็กล้างจานได้ขออัพเงินเดือนขึ้นบางคนอัพเงินเดือนขึ้นไม่ได้ก็โวยวายไปยัง city หรือฟ้องร้องกันให้วุ่นวายคนที่ รวยจากร้านอาหารก็เบื่อหน่ายและไม่อยากทำแล้วแต่มันคือโอกาสธุรกิจครับเราไปเซ้งได้ครับคนที่ยังไม่มีกรีนการ์ดอเมริกาหรือ citizen ของอเมริกาสามารถไปลงทุนและก็ทำวีซ่า อี ทู ได้เลยครับแล้วก็เอาทีมที่เป็นพ่อครัวแม่ครัวเด็กเสิร์ฟของเราไปตามรายได้ที่เหมาะสมครับเพราะฉะนั้นสมัยก่อนผมเซ้งราคาหกล้านถึงสิบล้านบาทไทยแต่ตอนนี้เซ้งไม่ถึงแล้วครับ สองธุรกิจนวดและสปาโอ้โหนี่เป็นโอกาสอันดีและเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่รัฐบาลไทยส่งเสริมด้วยครับเพราะตอนนี้เด็กเสิร์ฟแม่ครัวร้านอาหารหันไปเป็นหมอนวดหรือพนักงานนวดหรือพนักงานสปาหมดเพราะมันรายได้ดีกว่านั่นเองครับโอ้โหนวดครั้งหนึ่งสามร้อยกว่าเหรียญนะ โอ้จะเอาไหมเนี่ยไม่รวมทิปอ่ะโอ้โหมันน่าสนใจไหมครับและธุรกิจที่สามคือทำเล็บแล้วทำขนตานั่นแหละโอ้โห มันนั่งทั้งวันทั้งคืนเลยผมไป survey ตลาดครับนั่งเล่นทำเล็บกันทั้งคืนแต่ขาดคนครับเมืองไทยก็ขาดเมืองนอกก็ขาดโอ้โหนี่คือโอกาสธุรกิจของคนที่จะไปทำงานในต่างแดนโอ้โหเงินมันมหาศาลวันหนึ่งเฉลี่ยแล้วก็ประมาณอย่างร้านอาหารนี่ก็ รวมทิปด้วยก็ประมาณ ห้าพัน ถึง แปดพัน บาทเลยทีเดียวส่วนนวดไม่ต้องพูดถึง แล้วคุณจะไปไหมครับ หากมีข้อสงสัยอะไรก็ถามได้ในกล่องข้อความของผมได้เลยนะครับขอบคุณครับ